ไฟหน้าไฟท้ายแบบ Full LED ครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ดูหล่อดุและสปอร์ตมากขึ้นครับ สวัสดีครับ ผม จักรินทร์ ธนสิทธิ์หรือ A ที่ปรึกษาการขาย MG Best Auto Sale เพชรเกษม 65 ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว MG HS PHEV Minor Change รุ่นปี 2022 ครับ เปิดตัวด้วยกัน 2 รุ่นย่อย คือรุ่น D ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,299,000 บาทครับ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นตัว X นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,379,000 บาทครับ รถคันนี้เป็นรถระบบปลั๊กอินไฮบริดนะครับ สามารถใช้ไฟฟ้า 100% วิ่งได้ไกลถึง 67 กิโลเมตรครับ ขนาดแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 16.6 กิโลวัตต์ฮาวครับ แยกเป็นโมดูลในการดูแลรักษานะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ดูแลรักษาง่ายครับ ถ้าเกิดต้องเปลี่ยนหรือมีปัญหาการเสีย สามารถแยกเปลี่ยนเป็นโมดูลได้ครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 164 แรงม้า 250 แรงบิด ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะให้กำลังอยู่ที่ 122 แรงม้า 230 แรงบิด ประสานการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 284 แรงม้า แรงบิดสูงถึง 480 นิวตันเมตรครับ มาพร้อมกับเกียร์ EDU 10 สปีดนะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ใช้เวลาเพียง 7.5 วิครับ ขับขี่ง่ายไม่ยุ่งยากครับ ในส่วนไฮไลท์หลักๆเลยนะครับที่เปลี่ยนไปจากตัวเก่า ไฟหน้าไฟท้ายแบบ Full LED ครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ดูหล่อดุและสปอร์ตมากขึ้นครับ ล้อขอบ 18 นิ้ว พร้อมคาลิเปอร์ทำสีแดงหล่อๆดุๆเลยครับ ระบบ AR Navigation ระบบนำทางภาพเสมือนจริง อัจฉริยะ แสดงบนหน้าปัดผู้ขับขี่ครับ แล้วก็ digital key สามารถแชร์กุญแจให้กับผู้อื่นได้ ขับรถออกไปโดยไม่ต้องใช้กุญแจเลยครับ ในส่วนของประตูท้ายจะเป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะครับ เปิดได้แบบนี้เลย จะมีเฉพาะในตัว X เท่านั้นนะครับ ในประตูท้ายไฟฟ้า ตรงนี้จะเป็นแผงกั้นปิดสัมภาระนะครับ ถ้าไม่ต้องการใช้งานก็ดึงกลับไปแบบนี้ มาชมในส่วนอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินด้านหลังกันนะครับ เกี่ยวแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่ให้กำลังไฟฟ้านะครับสำหรับตัวรถ ตรงนี้จะเป็นลำโพง sub ของ Bose 8.1 นะครับซับวูเฟอร์ ส่วนอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆ ก็ยังมีมาให้นะครับ เป็นตัวปะยางฉุกเฉิน ตัวสูบลมยาง และตัว ลากจูงครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น Emergency Charge อุปกรณ์ชาร์จฉุกเฉินครับ สามารถเสียบ ไฟชาร์จที่ไหนก็ได้ครับ แนะนำให้เสียบชาร์จจากผนังนะครับ ไม่ควรเสียบชาร์จจากปลั๊กพ่วงครับ จะทำให้เกิดความร้อน ครับมาถึงดีไซน์ภายในกันบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัสดุแบบ soft touch ครับ ส่วนเบาะที่นั่งจะเป็นแบบ bucket seat เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับ ส่วนตรงเบาะคนขับเนี่ยปรับได้6ทิศทาง เบาะด้านผู้โดยสารปรับได้4ทิศทางครับ ตัว panoramic sunroof นี่ก็ยังมีมาให้ทั้ง 2 รุ่นครับ ในส่วนระบบ Entertainment นี่นะครับ จอทัชสกรีน 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ครับ และการใช้งานอื่นๆ ทั้งวิทยุและการนำทาง เลือกตั้งค่ารถยนต์ต่างๆ ก็ใช้ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยครับ ส่วนแผงหน้าปัดคนขับ ตรงนี้เป็นจอดิจิตอล 12 นิ้ว รองรับการแสดงผล AR Navigator ตรงนี้ด้วยครับ อีกหนึ่งจุดที่ผมภูมิใจเสนอมากจุดเครื่องเสียงครับ อันนี้เป็นของระบบ Bose 8.1 มาพร้อมระบบที่จะวางองค์ประกอบของเสียง ให้ออกยังตำแหน่งต่างๆ ของลำโพงได้ สามารถเลือกตั้งค่าจะให้เสียงออกจุดไหนได้เลยครับ มีให้เฉพาะตัว PHEV รุ่น X เท่านั้นนะครับ ในส่วนของช่องแอร์ตอนหลัง มาพร้อมช่องเสียบ USB เพิ่มความสะดวกสบายให้สำหรับผู้โดยสารมาอย่างครบครันเลยครับ โหมดการขับขี่นะครับ รถคันนี้มีให้เลือกมากถึง 5 โหมดด้วยกันครับ Normal Eco Sport Super Sport และ EV ครับ ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆเลยครับ ในส่วนระบบ iSmart ก็ยังมีมาให้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานด้วยเสียง หรือการตรวจสอบสถานะต่างๆของตัวรถ การค้นหาตำแหน่งของรถ สั่งสตาร์ท เปิดแอร์ ปิดแอร์ผ่านแอป iSmart บนมือถือได้เลยครับ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัวนี้ก็คือ Digital Key เราสามารถรับส่งกุญแจหรือแชร์กุญแจให้กับผู้อื่นได้ครับ อีกหนึ่งระบบไฮไลท์เลยครับ ระบบ AR Navigation ระบบนำทางพร้อมภาพเสมือนจริง แสดงผลบนหน้าจอผู้ขับขี่ เพิ่มความสะดวกสบายและลดการละสายตาจากการขับขี่ได้ด้วยครับ และระบบความปลอดภัยที่ทำงานร่วมกับกล้องและเรดาร์ด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ช่วยควบคุมความเร็วแปรผันตามคันหน้า หรือจะเป็นระบบที่เพิ่มมาใหม่อย่างระบบ AEB ครับ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เมื่อมีรถตัดหน้าหรือมีคนตัดหน้ารถจะช่วยเบรกให้จนหยุดเลยครับ กล้อง 360 องศา ระบบช่วยแจ้งเตือนมุมอับสายตา และระบบความปลอดภัยอื่นๆมีมาให้อย่างครบครันครับ ในการชาร์จไฟนะครับ เราจะใช้หัวชาร์จแบบ AC Type 2 นะครับ การชาร์จ 0 ถึง 100% จะใช้เวลาระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมงครับ ค่าใช้จ่ายต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ประมาณอยู่ที่ 70 บาทครับผม อัตรานี้จะอยู่ที่หน่วยของไฟฟ้าครับ ถ้ายิ่งใช้มิเตอร์ TOU ค่าไฟต่อหน่วยก็จะถูกลงครับ หากวันหนึ่งใช้รถไม่เกิน 60 กิโลเมตรแทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลยครับ หากแบตเตอรี่หมดระหว่างขับขี่นะครับ ระบบจะสวิตช์เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์น้ำมันให้ครับ น้ำมันที่รองรับจะเป็นเบนซิน 95 กับโซฮอล์ 95 นะครับ ฝาถังน้ำมันฝั่งซ้าย ชาร์จไฟฝั่งขวานะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ New MG HS PHEV คันนี้นะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นขยายเวลารับประกันถึง 5 ปี 150,000 กิโลเมตร แบตเตอรี่รับประกัน 8 ปีไม่จำกัดระยะทาง ฟรี Home Charger และค่าติดตั้งนะครับ และข้อเสนอต่างๆอีกมากมาย ท่านผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอหรือต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สนใจในตัวรถยนต์ MG ต้องการนัดหมายทดลองขับ สามารถติดต่อได้ที่โชว์รูม MG Best Auto Sale ทั้ง 9 สาขาเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเห็นมีไหมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ